สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง กฎ 18 ประการที่ครองใจคนของเดล คาร์เนกี ผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้กฎข้อที่ 4 ที่เดล คาร์เนกีได้บอกเอาไว้ให้คำแนะนำเอาไว้นั่นก็คือ ให้ความสำคัญ ให้การสนใจ ฟังเรื่องที่คู่สนทนาของเราเขาพูด เราควรทำตนเป็นนักฟังที่ดี ให้คู่สนทนาของเราได้พูดเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวเขา ตามความพอใจของเขา แล้วเขาจะรักเราไม่รู้ลืมนะครับ การที่ทุกครั้งมีผู้คนพูด แล้วเราให้ความสนใจแสดงออกด้วยความจริงใจ มีท่าทีและท่าทางที่ดี นี่คือเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่มากครับ กฎข้อที่ 5 คือ จงพูดในเรื่องที่เขากำลังคลั่งไคล้หลงไหลนะครับ เรื่องที่เขามีความรู้มีความชำนาญ เรื่องที่เขารักที่เขาชอบกำลังภูมิใจนะฮะ หรือเรื่องที่เขากำลังได้รับความตื่นเต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ควรไปเบรกไปขัดไปตัดอารมณ์ไปทำให้เสียหน้าครับ เมื่อคู่สนทนาของเราเนี่ยเขากำลังชอบเรื่องใด เราคุยเรื่องนั้นให้เขาเล่า แล้วก็แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ไปกับเขาด้วย นี่คือเสน่ห์ที่เขาชอบเราครองใจได้แน่นอนนะครับ ต่อมาคือกฎข้อที่ 6 จงทำให้คู่สนทนาของเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ หรือชี้ให้เห็นถึงจุดสำคัญที่ดีเด่นในตัวของเขา เราจงทำเช่นนั้นนะฮะด้วยความจริงใจ และแน่นอนครับ คนทุกคนที่พบกับเราเขาย่อมชอบ ธรรมชาติของมนุษย์ฮะชอบให้ผู้คนยกย่อง ชื่นชมสรรเสริญ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือลับหลัง ฉะนั้นการพูดถึงบุคคลใดก็แล้วแต่ เมื่ออยู่ในที่สาธารณะ สิ่งเดียวที่ควรทำคือ ชื่นชม ยกย่อง สรรเสริญ ยิ่งทำให้เขารู้สึกเขานั้นสำคัญนะครับ ชี้ให้เห็นจุดเด่นที่เขามี แล้วก็ชื่นชมเขาด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ ใส่ความจริงใจลงไปไม่หลอกลวงนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะทำให้เรานั้นสามารถครองใจเขาได้ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็จะลืมเลือนเราไม่ลง จะคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลา นี่คือกฎข้อที่ 6 ครับ ดังนั้นวันนี้เดินทางมาถึงกฎข้อที่ 6 แล้ว เดี๋ยวเรายังมีอีกหลายข้อนะฮะจาก 18 ข้อ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ